รีวิวมือถือรุ่นใหม่ใช้เล่นเกมในราคาเบาๆ อย่าง poco x3 nfc ตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้ตี๋รีวิวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ Poco Phone นะครับเป็นแบรนด์ที่หลายๆ คนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆแล้วเขาเป็นแบรนด์ลูกของทาง xiaomi นะครับซึ่งนานๆจะออกมือถือมาสักรุ่นหนึ่งนะฮะอย่างเร็วๆนี้เขาเพิ่งออกตัว Poco F2 ออกมานะครับแล้ว F2 Pro นะตัวนั้นเหมือนจะเป็นตัวเอาไว้ฆ่าโดยตรงนะเป็นตัวโซน flagship นะครับซึ่งก็จะมีราคาอยู่ประมาณหลักหมื่นขึ้นไป แต่ล่าสุดนะฮะทาง poco เนี่ยเขาเพิ่งออกรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ poco x3 nfc นะครับผมตัวนี้เนี่ยทาง poco เขาบอกว่าเป็นตัวที่จะอยู่ในราคาไม่แพง และก็ยังได้สเปคที่คุ้มค่า และก็เหมาะกับสายเล่นเกมมากๆด้วยนะครับ ซึ่งสเปคของมันเนี่ยจะเป็นยังไงจะเหมาะกับสายเล่นเกมขนาดไหนนะครับ ก่อนที่จะไปฟังกันเนี่ยอย่าลืมนะครับกด Subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยนะฮะจะได้สรรหาของแบบนี้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันไปอีกเรื่อยๆนะครับผมถ้ากดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาดูของในกล่องที่ให้มากับตัว poco x3 nfc นี้เลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรอยู่ในกล่องบ้างให้อะไรมาบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามา unbox poco x3 nfc ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้างนะเปิดมานะครับก็จะเจอกับตัวกล่องที่น่าจะใส่คู่มือต่างๆนะ นี่เปิดมาก็จะเจอกับเข็มจิ้มซิมนะครับแล้วก็มีคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำจริงๆด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีเคสให้ด้วยนะครับผมเคสตัวนี้เป็นเคสแบบซิลิโคนนะครับนุ่มนิ่มนะปกป้องตัว x3 nfc ของเรานะฮะถัดมาก็เป็นพระเอกของงานเลยนะฮะ poco x3 nfc นั่นเองนี่ก็จะมีสเปคคร่าวๆนะฮะติดอยู่ตรงหน้านี้แล้วกัน สวยงามสวยงามสวยงามเดี๋ยวเราเข้าไปพูดถึงเรื่องดีไซน์เนาะ ด้านในมีอะไรอีกมีสายชาร์จนะครับที่เป็นหัวแบบ USB ธรรมดาเป็น USB-C นะครับมีสีเป็นสีแบบสีส้มๆด้วยนะ ดูสวยงามนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จที่มีกำลังไฟอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับถือว่าแรงปื๊ดปลาดชาร์จเร็วแน่นอนนะครับผมในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องดีไซน์ของตัว x3 nfc ตัวนี้เลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของดีไซน์ของ poco x3 nfc ตัวนี้กันเลยนะครับโดยดีไซน์ของตัวนี้นะครับวัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับแต่ก็จะทำออกมาให้ดูคล้ายๆกับเป็นกระจกนะครับก็ทำให้มันดูพรีเมียมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตรงขอบด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นขอบแบบโค้งนะครับเพื่อรับกับองศาของมือเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งสีตรงนี้นะครับจะทำออกมาอยู่ด้วยกัน2สีและสีที่อยู่ในมือของตี๋ ice เนี่ยเป็นสีไฮไลท์เลยนะครับเรียกว่าสี Cobalt Blue นะครับผม ก็จะดูเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเหลือบๆนิดนึงนะครับ พอเอาไปโดนแสงเนี่ยก็จะมีการสะท้อนแสงออกมา ดูมีความลึกของสีเนี่ยดูมีความพรีเมียมอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ และอีกสีหนึ่งนะฮะก็คือสี Shadow Gray นะครับผมก็จะเป็นสีโทนเทาๆหน่อยนะครับ แต่ก็จะมีความเหลือบลึกๆเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะเป็น 2 สีออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งลวดลายด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแถบยาวแบบนี้นะครับ จะเป็นเส้นๆๆๆๆนะฮะเว้นไว้ให้กลายเป็นคำว่า POCO นะครับผมอันนี้เนี่ยถือเครื่องไปไหนนะครับ เห็นโลโก้ปุ๊บรู้เลยนะครับว่าเป็นของ POCO นะฮะ แล้วถ้ามองถัดเลยขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะเห็นเป็นกล้องนะครับที่มีดีไซน์แบบจะเป็นเหลี่ยมๆก็ไม่เหลี่ยมๆนะครับ จะเป็นกลมๆก็จะไม่กลมๆนะครับ จะให้กล้องมาอยู่ด้วยกัน 4 ตัวด้วยกันนะครับ แต่จะเห็นเป็น 5 จุดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นด้านบนซ้ายนะครับ ก็จะเป็นแฟลชนะครับผม ซึ่งกล้องหลักนะครับก็จะเป็นกล้องอยู่ตรงกลางเนี่ยที่มีความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านนะครับ กล้องด้านบนขวานะครับก็จะเป็นกล้อง ultra wide นะครับมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนอีก 2 กล้องด้านล่างนะครับก็จะเป็นกล้อง macro 2 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์สำหรับวัดชัดลึกชัดตื้น depth sensor นะครับอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเหมือนกัน และด้านบนซ้ายก็จะเป็นแฟลชอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นการเรียงตัวแบบ 5 จุดแบบนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าน่าจะเป็นการวางตำแหน่งดีไซน์ของกล้องที่เป็น unique สำหรับ POCO แบบนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคก็ดูสวยอยู่นะฮะ มาดูที่ดีไซน์รอบเครื่องกันบ้างนะครับ ที่ด้านขวามือเนี่ยจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็มีปุ่ม power ที่สามารถเป็นปุ่มสแกนนิ้วได้ด้วยนะครับผม และที่ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นช่องใส่ซิมนะครับเป็นแบบ Hybrid SIM นะฮะจะเลือกเป็นแบบ Nano SIM ทั้ง 2 สล็อตหรือว่าจะเลือกเป็น Nano SIM 1 สล็อตแล้วก็เป็น Micro SD card อีก 1 สล็อตนะครับรองรับสูงสุดได้ที่ 256 GB นะครับผมและที่ด้านบนนะครับเราจะเห็นเป็นช่องไมโครโฟนแล้วก็เป็น IR Blaster เอาไว้สั่งการรีโมทต่างๆนะครับก็จะเป็น signature ของทาง Xiaomi เขาแหละครับที่จะมีการใส่ IR Blaster ตัวนี้เข้ามานะครับและที่ด้านล่างนะครับช่องเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นช่องแบบ USB-C และที่สำคัญตรงนี้เนี่ยยังมีรูหูฟังแจ็ค 3.5 มาให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายเกมนะครับน่าจะชอบใส่หูฟังแบบมีสายมากกว่าตัวของ True Wireless เพราะว่า True Wireless เนี่ยอาจจะมีการ delay ในการเล่นเกมอยู่บ้างนะครับผม และนอกจากนี้นะครับตัวเครื่องของ POCO X3 NFC ตัวนี้เนี่ยยังสามารถทนน้ำทนฝุ่นได้ในระดับ IP53 ด้วยนะครับ มาในส่วนของหน้าจอนะครับตัวนี้เนี่ยขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับผมความละเอียดอยู่ที่ Full HD นะครับ panel หน้าจอเนี่ยเป็นแบบ IPS LCD นะครับซึ่งรองรับระบบ HDR10 ด้วยนะครับผมใครที่เอาไปดู YouTube หรือว่าดู Netflix ต่างๆเนี่ยสามารถเปิดเป็น HDR ได้นะครับผมโดยดีไซน์ของหน้าจอตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่า Dot Display นะครับเป็นการเจาะกล้องเนี่ยรูเล็กๆอยู่ด้านบนนะครับซึ่งตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่า รูเนี่ยจะอยู่ที่ 3.8 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับผมก็ช่วยให้ดูแบบเต็มจอได้รู้สึกไม่ขัดตานะครับผมและอีกฟีเจอร์สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของหน้าจอนะครับที่ปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าต้องมีมาในหลายๆแบรนด์แล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของอัตราการ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นั่นเองนะครับซึ่งตัว poco x3 NFC ตัวนี้เนี่ยก็ให้หน้าจออัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz มานะครับผมและที่สำคัญยังมีฟีเจอร์เล็กๆแถมเข้ามานะครับนั่นคือ Dynamic Switch นะครับผมเอาไว้ปรับเปลี่ยนอัตรา refresh rate นะครับให้เข้ากับตัวของคอนเทนต์ต่างๆนะฮะอย่างถ้าเราเล่นเกมที่มี frame rate สูงๆนะครับก็จะปรับอัตรา refresh rate เนี่ยสูงตามนะครับหรือว่าถ้าเราดูหนังดูวิดีโอที่มี frame rate อยู่ที่ 60 นะครับก็จะปรับหน้าจออยู่ที่ 60 ได้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการประหยัดแบตเตอรี่นะครับผมและนอกจากนี้นะครับหน้าจอเนี่ยยังใส่ Touch Sampling เนี่ยถึง 240 Hz มาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสัมผัสแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเล่นเกมแบบลื่นๆนะครับตัว Touch Sampling ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยให้การ Touch เนี่ยมีความติดมือมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วมาในเรื่องของ performance นะครับตัวนี้เนี่ยใช้ชิป CPU เป็นตัวของ Snapdragon 732G นะครับเขาบอกว่าจะมีความแรงกว่าตัว 720G กับ 730G เนี่ยอยู่พอสมควรเลยนะครับ RAM เนี่ยเขาให้มาอยู่ที่6 กิกนะครับผมและนอกจากนี้นะครับเขายังให้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Liquid Cool Technology 1.0 Plus มาให้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นการขยายท่อระบายความร้อนนะครับเพิ่มขึ้นมาอีก 70% นะครับเพื่อที่จะระบายความร้อนของชิป CPU เนี่ยออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับจากที่ตี๋ ice เนี่ยได้ลองเอาไป test เกมเรียบร้อยนะครับซึ่งเกมที่ตี๋ ice เอาไปเล่นเนี่ยก็คือเกม Honkai Impact นะครับซึ่งเกมตรงนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเกมที่ปราบเซียนมากๆเลยโดยเกม Honkai Impact นะฮะพอเอาไปเล่นแล้วนะครับก็ปรับได้สุดนะครับแต่พอปรับสุดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความกระตุกอยู่นิดนึงนะครับผมเพราะว่าเกมตัวนี้มันเป็นเกมปราบเซียนจริงๆนะฮะถ้าปรับต่ำลงมาเนี่ยก็ยังเล่นได้ลื่นๆสบายๆนะครับผมและอีกเกมนะครับที่ตี๋ ice เอาไป test ก็คือเกม Call of Duty Mobile นะครับเกมนี้เนี่ยก็สามารถปรับสุดปรับอะไรจะเต็มได้เล่นได้ลื่นๆนะครับสบายๆสำหรับเกม Call of Duty Mobile นะฮะจริงแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเขามีโหมด Game Booster 3.0 มาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นคอเกมเนี่ยถ้าเปิดโหมดตรงนี้แล้วเนี่ยจะช่วยรีด frame rate นะครับจะช่วยในเรื่องของการ touch ที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอันนี้เขาบอกมาอย่างนั้นนะซึ่งตี๋ ice ไม่ได้เปิดในการทดสอบนี้นะครับแต่ถ้าเปิดอาจจะช่วยให้เล่นได้ลื่นขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับผมในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับถ้าใครจะเอาไปเล่นเกมเนี่ยตัวนี้นะครับก็ให้แบตเตอรี่มาแบบจัดเต็มนะครับอยู่ที่ 5,160 มิลลิแอมเลยนะครับผมแล้วถ้าใครแบบเล่นๆไปแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่พออีกนะครับเล่นไปจนหมดนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ยังรองรับการ fast charge ได้ถึง 33 วัตต์นะครับผมเขาบอกว่าชาร์จเต็มตั้งแต่ 0 ถึง 100 เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 65 นาทีเท่านั้นนะครับสเปคจัดเต็มขนาดนี้นะครับเดี๋ยวถ้าพูดถึงเรื่องราคาเนี่ยสายเกมจะต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนนะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยในเรื่องของกล้องกันต่อนะฮะก็ถึงแม้ว่าจะเป็นมือถือที่จัดเต็มในเรื่องของสเปคเล่นเกมนะครับแต่การถ่ายรูปเนี่ยเขาก็ถือว่าจัดเต็มมาอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมโดยที่กล้องหลักของเขาเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 64 ล้านนะฮะแล้วก็เลนส์ ultra wide นะครับอยู่ที่ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ยังมีเลนส์ macro การถ่ายระยะใกล้ๆด้วยนะฮะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลแล้วก็มีเลนส์ depth sensor ไว้วัดระยะชัดลึกชัดตื้นอีก 2 ล้านพิกเซลนะครับผมโดยในการใช้งานในการถ่ายรูปนะครับโอ้โหไอ้บอกเลยว่าโหมดถ่ายรูปของเขาเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายบุคคลเอ่ยมีการถ่ายแบบกลางคืนที่ถือว่าถ่ายออกมาเนี่ยก็มีความสว่างใช้ได้ไม่แพ้กับตัวรุ่น top ๆเลยนะฮะมีฟิลเตอร์นะครับที่ให้เราเนี่ยลองเลือกแล้วก็ลองเล่นเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างฟิลเตอร์ cyberpunk อย่างเงี้ยที่ทำให้ดูเป็นแบบไฮเทคไฮเทคแฟนซีแฟนซีหน่อยนะครับดูล้ำๆหน่อยก็มีนะครับฟิลเตอร์อย่าง Glow White นะครับที่จะขับสีทองออกมาเนี่ยตัวนี้เขาก็มีให้นะมีฟิลเตอร์ให้เลือกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยมี AI ในการปรับหน้าทรงหน้าสวยอะไรเงี้ยตกแต่ง beauty เนี่ยมีให้เราเพียบเลยนะครับผิวเนียนร่างกายเนี่ยขาหัวเนี่ยโอ้โหมีให้เราได้เลือกปรับกันแบบจัดเต็มนะฮะเดี๋ยวจะลองให้ไปดูภาพที่ถ่ายมาจากตัวของ poco x3 nfc ตัวนี้เลยนะครับว่าภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมีคุณภาพเป็นยังไงถูกใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับก็ไม่น้อยหน้านะครับสามารถอัดวิดีโอสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ความละเอียด 4K 30 frame rate เลยนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นการทดสอบวิดีโอกล้องหลังของ poco x3 nfc นะครับ ตรงนี้ใช้ความละเอียดอยู่ที่ 4K 30 frame rate นะฮะ ก็ดูการเก็บแสงเก็บเงานะครับ ผ่านไปนะฮะ เจอแสงจ้าเป็นยังไงถ่ายท้องฟ้านะครับ ตอนนี้ท้องฟ้าอาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังฝนตกนิดนึงเนาะ นี่ครับ อันนี้เดินอยู่นะครับ ระบบกันสั่นก็ถือว่าโอเคเลย เรื่องของการอัดเสียงนะครับ เป็นยังไงบ้าง เพราะตอนนี้ใช้ไมค์ของตัว poco x3 nfc โดยตรงเลยนะครับ ผมถ่ายจากด้านหลังด้วยนะฮะ นี่ถือว่ามีความนิ่งโอเคเลยนะ เดินอยู่นะครับ ชิวๆเลย ลองวิ่งสักนิดนึงแล้วกัน อันนี้กำลังวิ่งอยู่นะครับ เฮ้ย ก็ถือว่านิ่งอยู่นะ
แล้วถ้าใครนะฮะอยากจะถ่ายแบบ slow motion ช้าๆ แบบถ่ายนางแบบพริ้วๆไหวๆ อย่างเงี้ยกระโดดหมุนซ้ายหมุนขวานะให้มันพริ้วๆไหวๆเนี่ยก็สามารถถ่ายวิดีโอ slow motion นะครับจากอยู่ที่ความละเอียด 720p frame rate อยู่ที่ 960 เลยนะครับผมเรียกว่าจะหยุดความเคลื่อนไหวแบบ slow ไปหนักๆได้เลยนะครับผมอันนี้ก็สามารถทำได้นะฮะและในส่วนของวิดีโอตรงนี้เนี่ยมีโหมดให้เล่นเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับทั้งโหมดของ Vlog นะฮะที่เขาจะมี template วิดีโอเนี่ยให้เราลองถ่ายตามดูนะครับแล้วเขาก็จะจัดการตัดต่อวิดีโอออกมาให้กลายเป็นแบบรูปแบบนั้นๆออกมาให้เราได้วิดีโอ Vlog ออกมาได้เลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับมีโหมดถ่ายรูปอีกอันหนึ่งที่ตี๋ ice รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรอมือถือราคานี้ แล้วก็ปกติมันเน้นเกมด้วยนะนี่ก็คือการถ่ายวิดีโอทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังไปพร้อมๆกัน โอ้ยมือถือแบรนด์ดังๆโหดๆเนี่ยเขายังไม่ให้โหมดตรงนี้มาเลยนะครับนั่นคือการถ่ายแบบกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังพร้อมๆกันแบบในวิดีโอเดียวกันเนี่ยจะเอากล้องหน้าเป็นอันเล็ก หรือจะเอากล้องหลังเป็นอันเล็กเนี่ยตรงนี้สามารถทำได้โดยไม่ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มมาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมตัว poco x3 nfc ตัวนี้เนี่ยมีติดเครื่องมาให้เลยนะครับผมอ้าวโห ในส่วนของกล้องหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นแบบ dot display นะอย่างที่บอกไปนะครับเป็นการเจาะรูที่หน้าจอเล็กๆตรงนี้เลยนะครับความละเอียดของกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะครับถ่ายภาพออกมาก็ดูมีสีสันสวยงามนะครับผมแต่กล้องหน้าตรงนี้เนี่ยไม่สามารถปรับเป็นแบบ Ultra Wide ได้นะครับยังคงเป็นแบบเลนส์ wide ธรรมดานะครับในการอัดถ่ายรูปต่างๆถ่ายวิดีโอต่างๆนะครับมีโหมด Beauty ผิวเนียนอะไรแบบนี้ในกล้องหน้าถือว่าเบลอออกมาได้เนียนพอสมควรเลยนะครับไม่ได้ดูโดดจนเกินไปมีตาโตมีอะไรแบบนี้แล้วก็มีฟิลเตอร์อะไรให้เราได้ปรับเล่นได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับถือว่าก็โอเคสำหรับกล้องหน้านะครับ
โอเค นี่คือโหมดวิดีโอกล้องหน้านะครับ Full HD 30 frame rate ของ poco x3 nfc ตัวนี้นะฮะ นี่ความคมชัดก็ประมาณนี้เผื่อใครเอาไปถ่าย Vlog ก็น่าจะได้ถ่ายไลฟ์นะครับ ไว้ขายของใน Facebook มุมมองก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่แสงนะฮะ ย้อนแสงต้นไม้ใบหญ้า นะครับ แม่ ก็ประมาณนี้นะฮะ การเก็บเสียงของกล้องหน้าก็ตามที่ทุกคนได้ฟังเลยนะครับ มีเสียง เก็บเสียงได้ดีอะไรยังไง ก็เดี๋ยวให้ทุกคนไปลองฟังกันดูนะครับผม ก็ประมาณนี้ฮะ
ในส่วนของเรื่องการถ่ายวิดีโอสำหรับกล้องหน้านะครับ ตัวนี้เนี่ยอาจจะถือว่าไม่ได้สเปคแรงในการถ่ายวิดีโอกล้องหน้ามากนักนะครับ อยู่ที่ Full HD 1080p 30 frame rate เท่านั้นนะครับผม ใครอยากจะเอามาถ่าย vlog กล้องหน้าหรือว่าเซลฟี่กล้องหน้าเนี่ย ตัวนี้อาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่เท่าตัวที่มาถ่าย 4K 60 เฟรมหรือว่า Full HD 60 เฟรมนะครับผม อันนี้ได้แค่ 30 เฟรมนะ นอกจากจะเน้นเล่นเกมได้แล้วใครที่ชอบถ่ายรูปเป็นสายถ่ายรูปแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าเอามาถ่ายรูปลงโซเชียลสวยงามสวยงามเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานได้ออกมาดีเลยทีเดียว แล้วก็มีฟิลเตอร์ออกมาให้เราสร้างสรรค์งานให้มัน create ออกมาตามแบบฉบับของเราได้ถือว่าครบๆเลยนะครับ ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ระบบปฏิบัติการเป็น MIUI 12 นะครับ จากทาง Xiaomi เนี่ยที่พัฒนาต่อยอดมาจากทาง Android 10 เนี่ยอาจจะมีการอัปเดตเป็น Android 11 ในอนาคตถ้า Android 11 มานะครับผมก็อาจจะได้รับการอัปเดตนะเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นออกมาท้ายๆนะครับถ้ามีการอัปเดตอาจจะได้อัปเดตแน่นอนนะครับผมโดยพอเป็น MIUI 12 แล้วนะครับก็มีการครอบทับเป็น Launcher ของตัว POCO เองอีกทีนึงเนี่ยพอผสานกันออกมาแล้วแบบนี้นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับหน้าตา UI เนี่ยสวยงามนะครับตามฉบับของ Xiaomi เลยนะครับแล้วก็บวกกับหน้าจอที่ 120 Hz ด้วยแล้วเนี่ยทำให้การใช้งานทั่วๆไปไถฟีดไถ Facebook ไถ IG ไถ Twitter แบบนี้นะฮะก็ถือว่าทำได้ลื่นๆนะครับไม่มีปัญหานะครับแล้วยังบวกกับตัว Touch Sampling 240 Hz อีกด้วยเนี่ยทำให้การ Touch เนี่ยมันติดมือมากๆเลยนะครับการใช้งานทั่วๆไปถือว่าไม่มีปัญหานะครับทำเล่นโซเชียลอะไรเงี้ยสบายๆมาถึงเรื่องราคากันบ้างครับหลายๆคนเนี่ยเห็นสเปคมาแบบนี้นะฮะเล่นเกมก็ดีนะครับกล้องก็โอเคแบบนี้แล้วเนี่ยราคามันจะโดดไปแพงหรือเปล่านะครับต้องบอกเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่ 2 ราคาด้วยกันนะครับแบ่งเป็น 2 ความจุนะอยู่ที่ 64 กิกเนี่ยแรม 6 นะครับอยู่ที่ 6,999 บาทนะครับผม ส่วนอีกความจุหนึ่งนะครับความจุ 128 กิกนะครับแรม 6 เนี่ยอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับผมโดยตรงนี้นะครับจะมีราคาโปรโมชั่นนะครับสำหรับใครที่สั่งซื้อก่อนนะฮะเป็นช่วงเวลา Early Bird นะครับใครที่สั่งซื้อก่อนเนี่ยจะลดราคาให้ทันทีเลยนะครับจากรุ่น 64 กิกเนี่ย 6,999 บาทนะครับเหลือ 6,499 บาททันทีเลยนะครับแล้วรุ่น 128 กิกเนี่ยจาก 7,999 บาทเนี่ยจะเหลือทันที 7,199 บาทเลยนะครับผม ใครดูสเปคแล้วถ้าสนใจนะครับก็รีบไปสั่งซื้อรีบไปสั่งจองเลยนะครับสามารถจองได้ที่ไหนบ้างนะครับโดยสามารถสั่งจองสั่งซื้อได้ผ่านทาง Lazada Shopee แล้วก็ JD Central ของ Xiaomi Official ได้เลยนะครับผมใครที่สนใจก็ต้องรีบไปเลยนะครับเพราะราคานี้อาจจะมีจำกัดนะครับผมและนอกจากนี้นะครับถ้าใครสั่งซื้อผ่าน JD Central นะครับผมทุกๆออเดอร์ที่ 50 นะครับจะได้รับตัวนี้ไปเลยฟรีๆนะครับนั่นก็คือ Mi Air Purify 3C ตัวนี้ไปเลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเครื่องฟอกอากาศของทาง xiaomi ตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับ ทุกๆ 50 ออเดอร์จากทาง JD Central นะครับ เราก็ลุ้นกันว่าเราจะเป็นคนที่ 50 ทุกๆ 50 หรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็จะได้Mi Air Purify 3C ตัวนี้ไปเลยนะครับผมจากทาง JD Central นะ ก็ถือว่า poco x3 nfc ตัวนี้นะครับ ถือว่าน่าจะมีความคุ้มค่าอยู่พอสมควรเลย ทั้งเล่นเกมก็ได้ ถ่ายรูปก็ดีนะครับ ในราคาถ้าเป็นใครที่ซื้อ Early Bird เนี่ย จะได้ราคาที่ 6,499 บาท ถือว่าถูกมากๆกับสเปคนี้เลยนะครับ และยังมีสิทธิ์ลุ้นMi Air Purify เมื่อกี้อีกนะครับผมใครสนใจเนี่ยต้องรีบสั่งซื้อสั่งจองแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหามือถือสักเครื่องหนึ่งในราคาที่ไม่แพงนะครับ ทั้งเล่นเกมก็ได้ถ่ายรูปก็ได้ครบเครื่องแบบนี้นะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะให้เขาไปพิจารณานะครับ ฝากแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ